ไปเลยค่ะ ก็จะทำการจัดส่งนะคะ เรียกลูกชายค่ะ ลูกชายอยู่ในบ้านนะคะ ลูกชายจะเป็นคนไปส่งให้วันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูนะคะ เมนูอาหารของแม่แดงเนาะกะเพราหมูสับ3กล่องนะคะ ลูกค้าสั่งนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปส่งข้าวกันนะคะ อันนี้กะเพราหมูสับนะคะไปเลยค่ะ ก็จะทำการจัดส่งนะคะ เรียกลูกชายค่ะ ลูกชายอยู่ในบ้านนะคะ ลูกชายจะเป็นคนไปส่งให้วันนี้ บ้านเลขที่353นะคะเฟส2อันนี้ราคาธรรมดานะคะชายว่าง อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านของแม่แดงนะคะทำเสร็จแล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมไปส่งนะคะสองหลังนะคะเพื่อนๆ กะเพราหมูสับ1กล่องนะคะ นี่ก็กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับ1กล่อง2กล่องนี้บ้านเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่คือการทำงานของแม่แดงนะคะ353นะคะ50 บาท เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ2กล่องนะคะ กล่องนี้2หลังนะคะเพื่อนๆบ้านเลขที่305สั่งข้าวกะเพราหมูสับ2กล่องนะคะแม่แดงก็จะจับใส่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็บ้านเลขที่353นะคะเฟส2อันนี้ราคาธรรมดานะคะ ลูกค้าก็สั่งข้าวเพิ่ม1ถุงนะคะกลัวไม่อิ่มนะคะ ชายว่าง อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านของแม่แดงนะคะทำเสร็จแล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมไปส่งนะคะสองหลังนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แดงก็จะมัดแบบนี้นะคะ ก็เขียนบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ ชายว่าง อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านของแม่แดงนะคะทำเสร็จแล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมไปส่งนะคะสองหลังนะคะเพื่อนๆ กล่องพร้อมข้าวเปล่า ชุดนี้110 บาทนะคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆไปส่งข้าวนะคะ เขียนนะคะ110 บาทลูกค้าก็สั่งข้าวเพิ่ม1ถุงนะคะกลัวไม่อิ่มนะคะ ชายว่าง อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านของแม่แดงนะคะทำเสร็จแล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมไปส่งนะคะสองหลังนะคะเพื่อนๆ ข้าวให้นะคะเพื่อนๆ อันนี้2กล่องพร้อมข้าวเปล่านะคะ อันนี้เมนูกะเพรานะคะกะเพราหมูสับ เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แดงก็จะมัดแบบนี้นะคะ ก็เขียนบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ ลูกค้าก็สั่งข้าวเพิ่ม1ถุงนะคะกลัวไม่อิ่มนะคะ ชายว่าง อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านของแม่แดงนะคะทำเสร็จแล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมไปส่งนะคะสองหลังนะคะเพื่อนๆ ข้าวให้นะคะเพื่อนๆ อันนี้2กล่องพร้อมข้าวเปล่านะคะ อันนี้เมนูกะเพรานะคะกะเพราหมูสับ ถ้าพร้อมจัดส่ง50 บาทนะคะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะเพื่อนๆกล่องพร้อมข้าวเปล่าชุดนี้110 บาทนะคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆไปส่งข้าวนะคะ เขียนนะคะ110 บาทบ้านเลขที่305วันนี้ลูกชายแม่แดงว่างนะคะเดี๋ยวลูกชายจะไปส่งถ้าพร้อมจัดส่ง50 บาทนะคะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะเพื่อนๆบ้านเลขที่353นะคะเฟส2อันนี้ราคาธรรมดานะคะกล่องนี้2หลังนะคะเพื่อนๆบ้านเลขที่305สั่งข้าวกะเพราหมูสับ2กล่องนะคะแม่แดงก็จะจับใส่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็2กล่องพร้อมข้าวเปล่าชุดนี้110 บาทนะคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆไปส่งข้าวนะคะ เขียนนะคะ110 บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แดงก็จะมัดแบบนี้นะคะ ก็เขียนบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ วิธีการทำงานของแม่แดงเนาะทำข้าวเสร็จก็ต้องไปส่งนะคะอันนี้กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับนะคะยั่วๆเลยนะคะกะเพราหมูสับ3วิธีการทำงานของแม่แดงเนาะทำข้าวเสร็จก็ต้องไปส่งนะคะอันนี้กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับนะคะยั่วๆเลยนะคะกะเพราหมูสับ3 353นะคะ50 บาท เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ2กล่องนะคะ ชายว่าง อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านของแม่แดงนะคะทำเสร็จแล้วก็เตรียมนะคะเตรียมไปส่งนะคะ2หลังนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดูนะคะเมนูอาหารของแม่แดงเนาะกะเพราหมูสับ3กล่องนะคะลูกค้าสั่งนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปส่งข้าวกันนะคะอันนี้กะเพราหมูสับนะคะกล่องพร้อมข้าวเปล่าชุดนี้110 บาทนะคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆไปส่งข้าวนะคะ เขียนนะคะ110บ้านเลขที่353นะคะเฟส2อันนี้ราคาธรรมดานะคะกล่องนี้2หลังนะคะเพื่อนๆบ้านเลขที่305สั่งข้าวกะเพราหมูสับ2กล่องนะคะแม่แดงก็จะจับใส่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมจัดส่ง50 บาทนะคะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะเพื่อนๆข้าวให้นะคะเพื่อนๆอันนี้2กล่องพร้อมข้าวเปล่านะคะ อันนี้เมนูกะเพรานะคะกะเพราหมูสับ ข้าวให้นะคะเพื่อนๆอันนี้2กล่องพร้อมข้าวเปล่านะคะ อันนี้เมนูกะเพรานะคะกะเพราหมูสับ วิธีการทำงานของแม่แดงเนาะทำข้าวเสร็จก็ต้องไปส่งนะคะอันนี้กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับนะคะยั่วๆเลยนะคะกะเพราหมูสับ3ข้าวให้นะคะเพื่อนๆอันนี้2กล่องพร้อมข้าวเปล่านะคะ อันนี้เมนูกะเพรานะคะกะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับ1กล่องนะคะนี่ก็กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับ1กล่อง2กล่องนี้บ้านเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่คือการทำงานของแม่แดงนะคะกล่องพร้อมข้าวเปล่าชุดนี้110 บาทนะคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆไปส่งข้าวนะคะ เขียนนะคะ110 บาทลูกค้าก็สั่งข้าวเพิ่ม1ถุงนะคะกลัวไม่อิ่มนะคะ2บ้านเลขที่353นะคะเฟส2อันนี้ราคาธรรมดานะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แดงก็จะมัดแบบนี้นะคะ ก็เขียนบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่353นะคะเฟส2อันนี้ราคาธรรมดานะคะบ้านเลขที่305วันนี้ลูกชายแม่แดงว่างนะคะเดี๋ยวลูกชายจะไปส่ง353นะคะ50 บาท เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ2กล่องนะคะ ไปเลยค่ะ ก็จะทำการจัดส่งนะคะ เรียกลูกชายค่ะลูกชายอยู่ในบ้านนะคะลูกชายจะเป็นคนไปส่งให้วันนี้ ข้าวให้นะคะเพื่อนๆอันนี้2กล่องพร้อมข้าวเปล่านะคะ อันนี้เมนูกะเพรานะคะกะเพราหมูสับ บ้านเลขที่305วันนี้ลูกชายแม่แดงว่างนะคะเดี๋ยวลูกชายจะไปส่งบ้านเลขที่305วันนี้ลูกชายแม่แดงว่างนะคะเดี๋ยวลูกชายจะไปส่ง กะเพราหมูสับ1กล่องนะคะนี่ก็กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับ1กล่อง2กล่องนี้บ้านเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่คือการทำงานของแม่แดงนะคะบ้านเลขที่353นะคะเฟส2อันนี้ราคาธรรมดานะคะ353นะคะ50 บาท เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ2กล่องนะคะ กะเพราหมูสับ1กล่องนะคะนี่ก็กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับ1กล่อง2กล่องนี้บ้านเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่คือการทำงานของแม่แดงนะคะบ้านเลขที่353นะคะเฟส2อันนี้ราคาธรรมดานะคะชายว่าง อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านของแม่แดงนะคะทำเสร็จแล้วก็เตรียมนะคะเตรียมไปส่งนะคะ2หลังนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูนะคะ เมนูอาหารของแม่แดงเนาะกะเพราหมูสับ3กล่องนะคะ ลูกค้าสั่งนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปส่งข้าวกันนะคะ อันนี้กะเพราหมูสับนะคะ ลูกค้าก็สั่งข้าวเพิ่ม1ถุงนะคะกลัวไม่อิ่มนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แดงก็จะมัดแบบนี้นะคะ ก็เขียนบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ ชายว่าง อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านของแม่แดงนะคะทำเสร็จแล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมไปส่งนะคะสองหลังนะคะเพื่อนๆ กะเพราหมูสับ1กล่องนะคะ นี่ก็กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับ1กล่อง2กล่องนี้บ้านเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่คือการทำงานของแม่แดงนะข้าวให้นะคะเพื่อนๆอันนี้2กล่องพร้อมข้าวเปล่านะคะ อันนี้เมนูกะเพรานะคะกะเพราหมูสับ วิธีการทำงานของแม่แดงเนาะทำข้าวเสร็จก็ต้องไปส่งนะคะ อันนี้กะเพราหมูสับนะคะกะเพราหมูสับนะคะยั่วๆเลยนะคะกะเพราหมูสับ